อะเดี๋ยว
Sound like a bitch. Your fans become your haters.
แล้วก็ เปิด
Fucking beard's weird.
เสร็จ
Yelling at the mic.
ให้ขึ้นหน้า insert ก่อน
Weird. Why you yelling at the mic?
อืมแล้วก็รัน ให้อันเนี้ยมันเสร็จเราก็ใส่คีย์ แล้วมันจะปื๊ดมันจะปื๊ดอ่ะตอนเนี้ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้เลย ปั่นเจี๊ยบเลยพี่จะได้เอาไปเล่น เนี่ย เนี่ยเห็นไหมนะมีทุกอันเลยนะ ฮะ เห็นมันขาย1,500หมี ใช่ อืมมันก็เนียนอ่ะไม่โดนแบนอ่ะพี่ไปลองเล่นแล้ว ตั้งหลายตาเนี่ย จะได้จะได้ เนี่ย ถูกต้องในชีตโน้นหนึ่งอ่ะ